เอาเปิด เอาโยกเอาจอนนี่ว่าไงปักเขาให้เอาโดนเกี่ยวหลังเท้าเอาโยกเอาเหลือว่าไงปาดไปเรียบร้อย เอาโยกขึ้นมาจอนนี่ว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โหนะครับรามอินทรานะครับรามอินทรา40แยก35นะครับ เอายกขึ้นไปเจ้าเหลือว่าไงปาดไปเรียบร้อยโอ้โหยังอยู่เอาพี่ตียกเข้าไปเอายกล้นโอ้ย เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเจ้าเหลือเอายกล้นอยู่ที่พี่ตียกให้จอนนี่เอาจอนนี่ปักเขาให้เรียบร้อย เอาเสิร์ฟมาเอาเจ้าแบงค์เปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเจ้าเหลือปาดเข้าไปเรียบร้อยไปโอ้โหยังอยู่กระแตยกขึ้นมาจอนนี่ปักเขาให้เหลือเปิดหนึ่งเอามงไปกระแตเปิดเข้าเสียเรียบร้อยโดนเจ้าเหลือวิดไปเรียบร้อยดีนะครับเจ้าเหลือเสิร์ฟเอาเจ้าแต่เปิดได้อยู่ พี่ตียกเข้ามาจอนนี่ปักเข้าให้โอ้โห พี่ตีเสิร์ฟมาเอาเจ้าแบงค์เปิดหนึ่ง ยกสอง เขียวไปเอาแล้วอยู่ที่น้องจอนนี่เตะมาเจ้าเหลือ 5-5เอาเปิด เอายก เอาปาดไปโอ้โหพี่ตีเอาว่าไงกองเชียร์กองเชียร์ ปักเขาให้โอ้โห 6-5นะครับ พี่ตีเสิร์ฟมาเอาแบงค์เปิดเอาแบงค์โยกอยู่ที่เจ้าเหลือปาดไปเรียบร้อย หลวงพี่ป้างนะครับเจ้าขวัญบ่อนไก่เจ้าเตยซัมติงนะครับโชกุน เอาแล้วครับปาดไปเอาโดนเกี่ยวเอาแล้วยกขึ้นมาอยู่ที่จอนนี่ปักเอาใหม่เจ้าเหลือปาดไปเรียบร้อยโอ้โห เอาเสือไปเปิดหนึ่ง เอายกสองปักเข้าให้เรียบร้อยในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีมีบล็อกนะครับเป็นคู่เอกนะครับ เอาปาดไปเปิดเข่าได้เอายกขึ้นมาจอนนี่ปักเอาเหลือเรียบร้อย เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าเหลือปักเข้าให้เอาโดนเกี่ยวโอ้โหไม่ได้นะครับ เอายกเข้าไปอยู่ที่เจ้าเหลือปาดไปเรียบร้อยโอ้โห เอาเสือไปเอาจอนนี่เปิดหนึ่ง ตียกขึ้นมาจอนนี่ปักเอาโดนเกี่ยว เอาแล้ว ปาดไปเรียบร้อยโอ้ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมา เอาโดนเกี่ยวเอาเจ้าเหลือโอ้โหเจ้าแบงค์ขาอ่อนแล้วครับเปิดได้แต่ตามยกลูกสองไม่ได้นะครับ อ๋อเปิดหัว เจ้าแบงค์ยกเข้าไปเจ้าเหลือปาดไปเอาเรียบร้อยเจ้าชัยเชียงกงนานแล้วนะครับ แล้วเจ้าหนูผีก็หายไปนะครับ เอายกเอาอยู่ที่เจ้าเหลือเอาเรียบร้อยเอาแล้วครับ 11-9 เอาเสิร์ฟไปโอ้ยเจ้าแบงค์เสิร์ฟออกนะครับ เอาเปิด เอาเจ้าแบงค์ยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าเหลือปาดไป เอาแล้วครับไล่มาเป็น10-11แล้วครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าเหลือเปิดหนึ่งยกขึ้นไปเจ้าเหลือปาดไปเรียบร้อยไหมเอายังอยู่ เอาเปิดโอ้โห เจ้าแบงค์เปิดแตกนะครับ เอาเปิดหัว เอายก ปาดไปเรียบร้อยไหมเอายังอยู่ โอ้ เอาแล้วครับตอนนี้ แต้มตามมาตอนนี้หนีแซงไปแล้วนะครับ 12-11นะครับเกมไม่เกมนะครับแมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายก ปาดไปเรียบร้อย เอาเปิดหนึ่ง เอายก โอ้โห เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เจ้าแบงค์ยกเข้าไปเจ้าเหลือปาดไปเอาเรียบร้อย 11-12นะครับเอาเจ้าเหลือเสิร์ฟไปเอาจอนนี่เปิด พี่ตียกเข้าไปเอาจอนนี่สั้นแบ็กมาเจ้าโอ้โหมาหาเจ้าแบงค์นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการติดตามทั้งไลฟ์สดทั้งเพจทั้งช็อตเด็ดตะกร้อไฮไลท์มันๆหรือทาง YouTube นะครับ 12-11 เกมไม่เกมนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปาดไปเรียบร้อยโอ้โหครับ 11-12เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมา เอาแบงค์เปิดได้โอ้โหเจ้าแบงค์นะครับ เอาแล้วครับแมตช์พอยต์อีกครั้งหนึ่งเกมไม่เกมเอาเปิดหัว เอายก เอาโอ้โห ทำให้เจ้าเหลือเตะลำบากนะครับ บ่นให้เจ้าแบงค์นะครับโอ้โหเจ้าแบงค์ก็ หูชาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาเสิร์ฟไปเอาจอนนี่เปิดเอาพี่ตียกได้อยู่จอนนี่ฟักเขาให้เอาเจ้าเหลือเกี่ยวเอายก เอาปาดไปโดนหัวเอาพี่ตี โอ้เอาแล้วครับแต้มเท่าแล้วครับ เกมไม่เกมนะครับ 12-12เอาเสิร์ฟไปเอาจอนนี่เปิด เอาพี่ตียก เอาเจ้าแหวงโอ้โหเจ้าแบงขาตายแล้วครับ เอาละครับ 12-12 เกมไม่เกมนะครับ กองเชียร์มีผลนะครับถ้านักกีฬาเปิดลูกแตกไล่ไม่ทันแน่นอนนะครับยืนรอบๆสนาม เจ้าเหลือเปิดเจ้าเหลือยกเอาปาดไปเรียบร้อย เอา 12-12 เกมไม่เกม เกมไม่เกม เอาเหลือเสิร์ฟไปเอาจอนนี่เปิดเอา จอนนี่เปิดแตกมานะครับแต่มันแตกข้ามมาฝั่งนี้นะครับ เจ้าแบงค์คิดว่าลูกออกนะครับไม่เปิดตะกร้อจริงๆด้วยความชัวร์ต้องเปิดตะกร้อก่อนนะครับ เพราะลูกมัน50-50เจ้าแบงค์วัดลูกว่าออกนะครับ ถ้าเจ้าแบงค์เปิดตะกร้อเจ้าเหลือเฟือเล่นเมื่อกี้นะครับจบเกมไปแล้วแน่นอน เอาละครับจอนนี่ขอเสิร์ฟปิดเกมนะครับ 12-12เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายก โอ้นะครับเจ้าแบงค์ยกไม่เข้านะครับ จบเกม เรียบร้อยนะครับ พลาดที่เจ้าแบงค์นะครับคิดว่าลูกออกนะครับ ปล่อยให้ลูกลงนะครับแล้วให้จอนนี่เสิร์ฟปิดเกมนะครับโอ้โหเจ้าแบงค์ก็เปิดไม่ดียกไม่เข้าเจ้าเหลือปาดตะกร้อไม่ข้ามจบเกมนะครับ ป่าโย่งเตาปูนนะครับ โอ้ยทีมงานของเตาปูนเอาชนะไปด้วยสกอร์ 13-12 ขอบคุณนะครับขอบคุณทั้ง90ท่านเข้ามาติดตามนะครับเดี๋ยว